แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 พฤษภาคม 2566 เราจะมาเช็คสิทธิประกันสังคม เกษียณแล้วจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่สำหรับมนุษย์เงินเดือนเกษียณแล้วนะคะ สิทธิประโยชน์เงินบำเหน็จบำนาญชราภาพ จะได้รับเงินคืนจากกองทุนประกันสังคมเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้มีสูตรคำนวณมาให้ทุกคนได้ลองคำนวณกันเล่นๆนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง มีสิทธิ์ยื่นขอรับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมได้นะคะ โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือนหรือ 15 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินบำนาญที่ประกันสังคมจ่ายให้เป็นรายเดือนตลอดชีวิต ส่วนผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบน้อยกว่า 180 เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จนะคะ ซึ่งรายละเอียดมีดังนี้นะคะ กรณีบำเหน็จชราภาพนะคะ จ่ายสมทบไม่ครบ 180 เดือน ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ปีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ หรือเป็นผู้ทุพพลภาพ หรือถึงแก่ความตาย กรณีบำนาญชราภาพนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 180 เดือน ไม่ว่าระยะเวลา 180 เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง มาดูรูปแบบการรับเงินเกษียณคืนจากกองทุนประกันสังคมกันนะคะ เริ่มที่รับบำเหน็จชราภาพ ผู้จ่ายเงินสมทบน้อยกว่า 12 เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบ เฉพาะส่วนของผู้ประกันตนที่จ่ายให้กับประกันสังคมนะคะ หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึง 180 เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบส่วนของผู้ประกันตน รวมกับส่วนของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบให้และผลประโยชน์ตอบแทนประจำปี รับเงินบำนาญชราภาพนะคะ ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ เป็นรายเดือนตลอดชีวิตในอัตรา20%ของค่าจ้าง คำนวณจากเพดานไม่เกิน 15,000 บาทเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะคะ กรณีที่จ่ายเงินเกิน 180 เดือนจะเพิ่มอัตราการจ่ายเงินบำนาญให้อีก1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือน มาดูกรณีการจ่ายเงินสมทบ มาดูตัวอย่างการคำนวณนะคะ กรณีจ่ายเงินสมทบเป็นเวลา 15 ปี หรือ 180 เดือน อัตราบำนาญอยู่ที่ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ยที่ 60 เดือนสุดท้าย ดังนั้นได้รับเงินบำนาญเดือนละ 20% นะคะ คูณ 15,000 บาทจะเท่ากับ 3,000 บาท กรณีจ่ายเงินสมทบเป็นเวลา 20 ปี อัตราบำนาญจะแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ อัตราบำนาญ 15 ปีแรก เท่ากับ 20% คูณ 5 ปีหลัง เท่ากับ 1.5% คูณ 5 ก็จะเท่ากับ 7.5% รวมอัตราบำนาญ 20 ปีจะเท่ากับ 20% บวก 7.5% จะเท่ากับ 27.5% ดังนั้นเงินบำนาญรายเดือนจะอยู่ที่ 15,000 คูณ 27.5% เท่ากับ 4,125 บาทต่อเดือน กรณีที่ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตภายใน 5 ปีหรือ 60 เดือน ทายาทผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับ จำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตาย คูณจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ 60 เดือน เช่นกรณีผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 5,250 บาทนะคะ และได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว 20 เดือน ก่อนถึงแก่ความตาย ซึ่งทายาทจะได้รับเงินบำนาญชราภาพที่เหลืออีก 40 เดือน ก็คือ 5,250 คูณ 40 จะเท่ากับ 210,000 บาทนะคะ ในส่วนของกรณีผู้ประกันตนถูกงดจ่ายเงินบำนาญชราภาพ เนื่องจากกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนและต่อมาได้ถึงแก่ความตาย หากบุคคลนั้นได้รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วไม่เกิน 60 เดือน ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับ เงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับมาเป็นผู้ประกันตนนะคะ คูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนจนครบ 60 เดือน ทั้งนี้นะคะเมื่อตรวจสอบและทราบสิทธิ์ที่จะได้รับแล้วสามารถยื่นขอรับบำเหน็จชราภาพหรือบำนาญชราภาพได้ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ใกล้บ้านท่าน หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัด โดยหลักฐานเอกสารประกอบมีดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง กรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนหรือสปส 2-01 แนบสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ที่จะรับโอนเงินสำหรับผู้ประกันตนที่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ใช้เลขบัตรประชาชนผูกกับบัญชีออมทรัพย์ สามารถแจ้งขอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ไป พร้อมกับการยื่นคำร้องได้โดยไม่ต้องใช้สำเนาสมุดบัญชีธนาคารสำหรับบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์นั้นไม่สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้น แอดแนะนำให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้นะคะ เพื่อที่สะดวกในการรับหรือโอนเงินจากภาครัฐนะคะ และช่องทางการตรวจสอบสิทธิและยอดเงินสมทบชราภาพนะคะ กรณีท่านไม่สะดวกเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคม ซึ่งผู้ประกันตนก็สามารถตรวจสอบผ่านช่องทางออนไลน์ได้ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกนะคะ เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th แอปพลิเคชัน SSO Connect ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ Line Official Account ของสปส @SSO ไทยนะคะ อัปเดตเช็คสิทธิประกันสังคมนะคะ เกษียณแล้วได้เงินบำนาญชราภาพคนละเท่าไหร่กันนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33